บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมไม้ตียุง ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นไม้ตียุงสีเหลือง ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเนี่ยอืม รุ่น ยี่ห้อรุ่น <laughs> ช่างทวีปอ่านไม่ออกนะ <laughs> ใครอ่านออกก็ช่วยอ่านหน่อยเร็ว <laughs> นะ เนี่ย ไม่รู้ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไรนะ อ่านไม่ออก <laughs> เอาไม่เป็นไรนะ ช่างมัน ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็นะ ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าเป็นไม้ตียุงก็แล้วกันนะ ไม้ตียุง นะ อาการเจ้าของบอก ตียุงไม่ตาย <laughs> ตียุงไม่ตาย <laughs> ตีค่อยไปหน่อย <laughs> เออ ตียุงไม่ตายนะ เดี๋ยวเรามาดูซิสาเหตุตียุงไม่ตายเป็นเพราะอะไรเนาะ กดปุ่มอันนี้เป็นกดปุ่มไฟนะ เนี่ยไฟมันก็โชว์นะ เนี่ย อันที่จริงถ้าไฟโชว์เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีไฟมาที่ ที่ตาข่ายนี่นะ เพื่อที่จะช็อตยุงนะ ถ้าโดนตัวยุงมันก็จะช็อตดังแป๊ะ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 เลยนะ เนี่ยนะ ยุงก็จะหงายท้องเลยนะ หงายท้องชักเลยนะ แดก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 เลยนะ เนี่ย นะ ก็แสดงว่ามีไฟนะเนี่ย มีไฟ แต่มันช็อตหรือเปล่า เดี๋ยวมาทดสอบกันสิ กดสวิตช์ไว้แล้วนะ นี่กดสวิตช์แล้วนะ ไฟโชว์นะ รอไขควงไปจี้นี่ นี่นะ ไม่ ไม่มีเสียงเลยนะ เห็นไหม นี่นะ ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม เนี่ย ลองกลับด้านสิ นี่กลับด้านด้านนี้นะ นี่ ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม นะ ไม่ช็อตนะ ไม่ช็อต แต่มีไฟเข้านะเห็นไหม ไฟโชว์ เนี่ย ไฟโชว์ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาถอดดูอุปกรณ์ภายในกันนะ ว่ามัน มีอุปกรณ์ตัวไหนเสียหายที่ต้องซ่อมหรือว่าเปลี่ยนบ้างนะ ก่อนถอดนะ เราก็มาดูมันจะมี มีสกรูยึดนะ ห้าตัวนะ เนี่ย หนึ่งนะ สอง สามนะ ตรงนี้สามตัวนะ แล้วก็สี่ นี่ตัวหนึ่งสี่ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งห้านะ มีทั้งหมดห้าตัวนะ เดี๋ยวเราก็จะ ถอดนะ ถอดสกรูห้าตัวออกมาก่อนนะ หนึ่ง มีไฟนะ มีไฟเข้านะ มันชาร์จนะ ชาร์จ แต่เวลาช็อตยุงแล้วยุงไม่ตายนะ มันไม่ช็อต ตาข่ายมันไม่ช็อตนะ ถ้าช็อตยุงมันจะมีเสียงดังแป๊ะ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 นะ ยุงก็จะหงายท้องเลยนะ ร่วงเลยนะ นะ เอาละนะ เราก็ขันน็อตออกหมดแล้วนะ อืม แล้ว เอาละนะ เราก็ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะ ถอดฝาครอบออกมาแล้ว เราก็จะเห็น อันนี้เป็น เป็นแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ อันนี้เป็นแผงควบคุมนะ แผงควบคุม อันนี้เป็นปุ่มกด นี่นะ นะ ต่อจากแผงควบคุมนะ ก็จะมีสายไฟสามเส้นเห็นไหม นี่นะ นะ นี่นะ เห็นไหมนะ จะมีสายไฟอยู่สามเส้น สีแดงเส้นหนึ่ง สีน้ำเงินสองเส้น เห็นไหมนะ ที่มีสามเส้นก็เพราะว่า อ่า ตะแกรงเนี่ย ตะแกรงตาข่ายเนี่ย มันมีสามชั้นนะ มันมีสามชั้น เห็นไหม ที่เป็นโลหะ ข่ายที่เป็นโลหะ สาม สามตาข่ายนะ มีอยู่สามตาข่ายนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำเครื่องหมาย นะ จะได้เห็นกันชัดๆนะ อ่า ถือว่าอันนี้เป็นด้านหนึ่งนะ เลขหนึ่ง นี่เลขหนึ่งนะ นี่ เลขหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งช่างทวีปจะเขียนเป็นเลขสองกันแล้วกันนะ นี่นะ เลขสองนะ นี่นะ เห็นไหม เลขสองก็มี ก็มีตะแกรงตะข่ายนะ ที่เป็นโลหะอยู่นะ เห็นไหมด้านเนี้ย มันจะมีสามชั้นนะ ทั้งหมดสามชั้น ด้านสองก็เป็นตะแกรงโลหะ นี่ นี่นะ แผ่นใหญ่หน่อยนะ เป็นตะแกรงโลหะแบนๆนะ จะใหญ่หน่อย ใหญ่กว่าตะแกรงอันกลางนะ เส้นจะเล็กกว่าด้านนี้นะ ด้านสอง ส่วนด้านหนึ่งก็เหมือนกัน เห็นไหม ด้านหนึ่งก็เป็นตะแกรงตะข่าย เห็นไหม ก็เป็นแผ่นโลหะบางๆนะ จะใหญ่นะ ใหญ่กว่าตะแกรงโลหะที่เป็นอยู่ตรงกลางนะ ส่วนสายไฟสีแดงนะ สายไฟสีแดง ก็ไปเข้าตะข่ายอันกลางนะ ที่เป็นตะข่ายโลหะเส้นเล็กๆเนี่ยนะ เนี่ยนะ ตะข่ายเส้นเล็กๆเนี่ย เนี่ยนะ อยู่ตรงกลางนะ อยู่ตรงกลางเป็นตะข่ายโลหะเส้นเล็กๆนะ เส้นสายไฟสีแดงที่ไปเข้า ส่วนสีน้ำเงินสองเส้นนี้ก็คือ ตาข่ายโลหะที่อยู่ด้านหนึ่งและด้านสองนะ ด้านหนึ่งกับด้านสองเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอันกลางเห็นไหมนะ โอเค ทีนี้สาเหตุไฟมันเข้านะ ไฟมันเข้านะ นะ ไฟมันเข้านะ เห็นไหม ไฟเข้าแต่มันไม่ช็อตนะ เดี๋ยวเราก็มาตรวจสอบสาเหตุกันนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะต้องเอา สายไฟสามเส้นนี้ออกจากวงจรก่อนนะนี่นะ มาเช็คกันนะ มาเช็ค มาเช็คอ่าแผ่นอ่าตาข่ายโลหะกันนะ ว่ามันเสียหรือเปล่านะ นะเราก็ บัดกรีเอาสายไฟออกก่อนนะ อืม เอาละนะ เอาแล้วนะ ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะใช้มิเตอร์เข็มเนี่ยนะ ตั้งไปที่คูณหนึ่งนะ คูณหนึ่ง นะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะ ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะ แล้วเราก็ใช้ ปลายเข็มมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ ด้านหนึ่งแล้วก็มาจับที่ปลายสายสีแดงนะ นะ จะเอาสีดำนะ ปลายสายมิเตอร์สีดำหรือแดงก็ได้นะ จับนะ เนี่ย จับที่ปลายสายสีแดงนะ แล้วก็ ใช้สายมิเตอร์สีดำนะ ไปแตะที่โลหะนะ โลหะ อันกลางนะ ตาข่ายอันกลางนะ เพราะเรารู้ว่าสายไฟสีแดงเนี่ย เป็นเส้นไฟนะ ที่ไปต่อเข้ากับแผ่นโลหะ ที่อยู่ตรงกลางนะ ตาข่ายลวดเส้นเล็กๆนะ แล้วก็จิ้มไปเลยนะ จิ้มไป ดูเข็มมิเตอร์ที่ขึ้นไหมนะ นะ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะ เห็นไหม เห็นไหมขึ้นนะ ก็แสดงว่า อ่า ทางเดินไฟนะ สายไฟเส้นแดงมาถึง มาถึงตาข่ายที่อยู่อันกลางเนี่ย ใช้ได้นะ ไม่ขาดนะ ไม่ขาด เห็นไหม ไม่ขาด ไม่ขาด นะ แสดงว่าวงจรใช้ได้นะ ไม่ขาดนะ ต่อไป ก็ย้าย ย้ายไป ไปสายมิเตอร์สีแดงเนี่ยนะ มาจับที่เส้นสีน้ำเงินนะ มาจับที่เส้นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ไปสายมิเตอร์อีก อีกอันหนึ่งสีดำเนี่ยนะ ไปสายมิเตอร์สีดำนี่นะ เราก็มาจิ้มที่ตาข่ายที่อยู่ ด้าน ด้านหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะ ด้านนอกหมายเลขหนึ่งเนี่ยที่มัน หนาๆหน่อยนะ ที่เป็นโลหะหนาๆหน่อยเนี่ยนะ ลองจิ้มไปเต้นะ อ่านะ ก็แสดงว่า สายไฟสีน้ำเงินกับตาข่ายด้านนี้ ใช้ได้นะ วงจรไม่ไม่ขาดนะ ใช้ได้นะ ใช้ได้ เห็นไหม ใช้ได้ โอเค แล้วก็จิ้มสายสีน้ำเงินอีกอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้เป็นด้าน หมายเลขสองนะ นะ หมายเลขสองนะ ดูเต้ เข็มขึ้นไหมเอาเข็มขึ้นเหมือนกันนะก็แสดงว่า ตาข่ายด้านหมายเลขสองเนี่ยด้านนอกเนี่ยนะใช้ได้นะวงจรไม่ขาดนะ นะ วงจรไม่ขาดใช้ได้ใช้ได้ วงจรไม่ขาด ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบเช็ค นะว่า ว่าตะแกรงอันกลางเนี่ยมันจะช็อตถึงกันกับตะแกรงที่อยู่ด้านหนึ่งและด้านสองไหมนะเราก็ ใช้ เข็มมิเตอร์เนี่ยนะ ปลายเข็มมิเตอร์เนี่ยดำแดงเนี่ยนะ จิ้มไปที่สายสีแดงนะอันกลางนะตาข่ายอันกลางนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปจิ้มที่สายสีน้ำเงิน นะ นะขึ้นไหมอันนี้ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นก็แสดงว่า ด้านนี้ไม่ช็อตนะตาข่ายอันกลาง กับตาข่ายอันริมด้านหนึ่งไม่ช็อตเรามาด้านนี้เถอะ ขึ้นไหมเอาขึ้นนะอันนี้ขึ้นนะ สีน้ำเงินด้านนี้นะ สีน้ำเงินด้านนี้ ขึ้นไหมเอาขึ้นเห็นไหม ขึ้น นะแสดงว่า โลหะ ตาข่ายอันกลางเนี่ยมันต้อง ช็อตนะ ช็อตกับตาข่ายอันริมด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าช็อตด้านไหนนะ เราก็ย้ายเข็มมิเตอร์มาที่สายนี้นะ แล้วก็เอาปลายสายมิเตอร์อีกอันนึงเนี่ยไปจิ้มตาข่ายว่าด้านไหนอ่าแสดงว่าช็อตด้านนี้เห็นไหม ช็อตด้านนี้เห็นไหมเห็นไหม นี่เพราะสายสีน้ำเงินเส้นนี้ ต่อวงจรเข้ากับตาข่ายที่อยู่ด้านหมายเลขหนึ่งนะ ต่ออยู่หมายเลขหนึ่งนะนี่มันจะช็อตด้านนี้นี่เห็นไหมขึ้นเลยนะ ก็แสดงว่าตาข่ายอันกลาง ช็อตกับตาข่ายอันริมด้านนี้ด้านหมายเลขหนึ่งนี่นะด้านหมายเลขหนึ่งนี่นะ นี่ด้านหมายเลขหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะตรวจสอบตาข่ายกัน อ่านี่เจอแล้วนะเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 เห็นไหมเป็นรอยมันขาดอยู่เห็นไหม ตาข่ายตาข่ายอันกลางเนี่ยที่เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยนะที่อยู่อันกลางเนี่ย มันหลุดออกมาจากร่องเนี่ยมันจะมีร่องร่องยึดตะแกรงตาข่ายไว้เห็นไหมมันหลุดมา แล้วก็มาชนกับ ตาข่ายที่อยู่ด้านหมายเลขหนึ่งด้านบนสุดนี่นะมันมาชนกันจึงทำให้ช็อตพอช็อตแล้วกระแสไฟฟ้ามัน ไม่มีกำลังพอนะโดนยุงยุงก็ไม่ตายนะเพราะมันมาช็อตกันซะก่อนแล้วนะนี่นี่นี่มันมันมาชนกันนี่นี่นะ มันมาชนกันนะ เราก็ จัดการให้มัน ห่างทางออกไปนะกดลงไปนะ นะเจ้าของอาจจะไป ตีโดน โดนมุมโดนของแข็งกว่านะโดนของแข็งแข็งนะตาข่ายมันก็เลยขาดนะมันก็เลยหลุดหลุดมาชนกันพอมาชนกันมันก็เลย ตียุงไม่ตายนะ ตียุงไม่ตายโดนยุงยุงหัวเราะเลย <laughs> จ้างก็ไม่ตายบอก <laughs> นะ กระแสไฟฟ้ามันมาช็อตกันตั้งก่อนแล้วมันไม่พอนะ นี่วิธีซ่อมนะแล้วก็ดันตะข่ายลงไปอย่าให้มันมาชนกันนะ เนี่ยนะ นะ เนี่ยเราก็ดันลงไป อย่าให้มันมาชนกับ ตาข่ายที่อยู่ด้านหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะให้มันอยู่ห่างกันนะอย่าให้ชนกันเนี่ยนะแล้วก็ ดันลงไปนะ นะดันตะแกรงลงไป นะ นะแล้วก็ดันลงไป ดันลงไป ดันลงไปนะอย่าให้มันชนนะอย่าให้ชนกับด้านหมายเลขหนึ่งแล้วก็อย่าให้ไปชนหมายเลขสองนะเราดูหมายเลขสอง ตะข่าย ตะข่ายสามอันนี้ต้องไม่ให้ชนกันนะ ต้องไม่ให้ชนกันเลยนะ เนี่ยนะอย่าให้มันชนกันเอาละนะเราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนะอย่าให้ตะแกรงมันชนกันนะทั้งสามอันเนี่ยตะแกรงทั้งสามอันเนี่ย ด้านนอกด้านหนึ่งด้านสองกับตะแกรงอันกลางด้านในเนี่ยนะ อย่าให้ชนกันนะ ถ้าชนกันมันจะช็อตนะแล้วก็ จัด จัดการเรียบร้อยแล้วนะไม่ให้มันชนกันนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราก็จะบัดกรีเข้าที่เดิมนะ บัดกรีสายไฟเนี่ยเข้าวงจรนะเข้าที่เดิมนะ นะแต่ไฟสีแดงอยู่ด้านนี้นะแล้วก็บัดกรีเข้าไป เอาละนะ สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน โอเคนะเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะแล้วก็บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะบัดกรีเรียบร้อยแล้วต่อไป เราก็จะใส่ฝาครอบเข้าที่เดิมนะใส่ฝาครอบเข้าที่เดิม เดี๋ยวจัดสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเค โอเคนะ ก็ ใส่ฝาครอบไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะขันสกรูยึดนะนี่นะมันมีห้าตัวนะ นี่นะ เรายึดทางด้ามก่อนนะ เอาละนะ แล้วก็ยึดทางด้านนี้นะ ด้านปลายนะ ยึดทางด้านปลาย นะเราก็ใส่น็อตให้ครบเลยนะห้าตัวนะ เอาละนะเราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะใส่เรียบร้อยแล้ว อ้าวไฟโชว์นะนี่ไฟแดงโชว์แล้วเดี๋ยวเรามา มาทดสอบกันสินะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะเวลากดปุ่มปั๊บ เนี่ยจะแดงนะพอแดงนี่เอาละนะมันจะช็อตนะตรงเนี้ยนะเดี๋ยวลองเอาไขควงจี้ไปเต้นนะ ไขควงจี้ไปเด้อ่า อ่าเห็นไหมนี่ นี่นี่ นะแป๊บแป๊บเลยใช้ได้แล้วนะยุงก็ยุงเหอะทีนี้ <laughs> ไม่รอดไม่รอด เนี่ยเห็นไหม นะ โอเคนะ ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วยุงเสร็จแน่ยุงเสร็จแน่คราวนี้ <laughs> โอเคนะ ขอบคุณมากครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ